สวัสดีค่ะ วันนี้ Ann life in America มานั่งพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆ อยู่ที่บ้านนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้ไปทำงาน คุณเขาออกไปทำงานประจำ เราจะทำงานแค่ช่วงที่เขาหยุดแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่เขาพาไปได้ค่ะ อยู่ที่นี่สามเดือนกว่าแล้วค่ะ ยังขับรถที่นี่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีใบขับขี่ เราจะต้องเก่งภาษาแล้วก็เพื่อไปฝึกขับรถ เอาไลเซนส์ที่นี่เหมือนกันค่ะ เหมือนที่ไทยเลย ยังมีอะไรทำอีกเยอะค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะยื่นขอกรีนการ์ดนะคะ เพราะว่ามาที่นี่ด้วยวีซ่า เค วัน ค่ะ เราจะต้องแต่งงานภายใน เก้าสิบ วัน ซึ่งเราก็ทำการแต่งงานเรียบร้อยแล้ว ขอยื่นเอกสารขอกรีนการ์ด เพื่อที่เราจะออกนอกประเทศได้ มีใบออกนอกประเทศได้นะคะ ใช้เวลาอีกเหมือนกันค่ะ ไม่รู้จะติดโควิดอะไรอีกหรือเปล่า ก็ต้องใช้เวลา แต่ช่วงเวลาที่เราขอเราจะมีใบขออนุญาตทำงาน แล้วก็ใบ ขออนุญาตออกนอกประเทศได้ชั่วคราว ซึ่งมาสามารถเราจะกลับไปเมืองไทยได้ภายในแค่น่าจะ สามสิบถึงหกสิบ วันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราขอกรีนการ์ดอยู่นี่คือเราก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่เขาแจ้งมา เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเสาร์ที่แล้ววันที่ ยี่สิบสอง น่าจะประมาณนี้นะคะ ไปขอ ไอ ดี card ที่นี่ได้หรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม เอกสารเราครบไหม เขาขอเอกสารอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอกสารของที่เขาต้องการเราถือมาด้วยหรือเปล่า เราถือมาน้อยมากเอกสาร เราคิดว่าบางอย่างจำเป็นแล้วบางอย่างยังไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย จะได้แนะนำเพื่อนๆถูกเวลาใครที่จะมาวีซ่า เค วัน นะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะ ยังมีอะไรทำอีกเยอะ เราขอ ไอ ดี card เราได้หรือไม่ เราขอกรีนการ์ด น่าจะใช้เวลาอีกหลายเดือน เราต้องทำใบขออนุญาตทำงาน อขออนุญาตออกนอกประเทศ แบบนี้นะคะ พาสปอร์ตเมืองอ่าเมืองไทยเรามีแต่เราก็สามารถทำพาสปอร์ตอเมริกันได้ เพราะฉะนั้นต้องผ่านกรีนการ์ดให้เรียบร้อยก่อน สู้ๆค่ะ งานอะไรที่เราทำได้เพื่อได้เงิน ทำค่ะ ที่นี่ไม่ดูถูกเรื่องงานเลย ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ใครจบอะไรมาก็ช่างทำงาน เสมอภาคเหมือนกันค่ะ ทำงานใครได้เงินโอเคที่สุดแล้ว ในยุคนี้โควิดนะคะ อย่าลืมว่ามีงานมีเงินดีกว่านะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะมาทำอะไรให้ดู รอติดตามด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มีอะไรทำบ้างๆ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ เพราะว่า พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ เพิ่งเคยทำ YouTube แต่อยากเล่า อยากอธิบาย อยาก พา เพื่อนๆไปสัมผัสอเมริกา ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายที่ใครจะมานะคะ ใครอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่ที่ไทยเราก็มีความสุขได้ ขอให้มีความสุขทุกคน นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร ติดตามรับชมนะคะ วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เรามีอะไรมาให้ดู แตนแตน นี่คือใบเอกสาร ที่เราไปทำ ไอ ดี card นะคะ เราได้ใบตัวนี้มาแทน สรุปแล้วเราทำ ไอ ดี card ของอเมริกาได้แล้วนะคะ ไอ ดี card ก็เหมือนกับบัตรประชาชนของที่นี่ เหมือนบัตรประชาชนของที่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ ไอ ดี card ของอเมริกาเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อ่าทุกคนที่นี่ด้วยเขาช่วยกันดีมาก เอกสารที่เรา ที่เราพูดให้ฟังว่าเราเอามาเพิ่มเติมคือ ใบ ใบเกิดค่ะใบเกิดที่เป็นภาษาอังกฤษเราถือมาด้วย เพื่อความง่ายนะคะเราก็ถือมาด้วยแล้วทีนี้ มันจะมีใบ ที่เขาขอเพิ่มคือใบขับขี่ รถยนต์ของเราที่เมืองไทย เราก็ถือมาด้วยเราไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าเรา ไม่รู้จะเอาไว้เมืองไทยทำไมอะนะคะเราก็เลยถือมาด้วยแล้ว ทีนี้เราเขาก็เรียกเรียกดูสองตัวนี้ พร้อมกับใบทะเบียนสมรสแล้วก็ใบ บัตรประชาชนไทยของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมัน เอ่อ ได้ ปีพศสองพันยี่สิบสองเราก็จะไปหมดอายุประมาณปีพศสองพันยี่สิบเจ็ดค่ะ เราเป็นคนของอเมริกาแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นคนที่แบบ เต็มตัวนะคะยังไม่ได้เป็น citizen อะไรทั้งสิ้น ทีนี้ เราได้ใบนี้เราก็สามารถไปเปิด book bank ได้เวลาทำงาน อะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะง่ายขึ้นกับเรา ขั้นตอนต่อไปนะคะในการที่เรามาในวีซ่า เค วัน นี้ ภายในเก้าสิบวันเราจะต้องจดทะเบียนสมรสแต่งงานนะคะ ทีนี้พอเราจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้ว เราก็ดำเนินการขอกรีนการ์ดเพื่อปรับสถานะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่งจะเริ่มอาทิตย์นี้จริงๆเราเริ่มช้ามาก จริงๆแต่งงานตั้งแต่ธันวานะคะเราก็น่าจะเริ่มได้เลยแต่ว่ามันไม่มีเวลา อย่างว่าเขาก็หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เนาะมันก็เตรียมอะไรไม่ทันทีนี้ ก็เลย เพิ่มเริ่มวันนี้แล้วค่ะที่เราจะต้อง อ่าเราได้จ่ายค่าทำ ค่าทำอ่าทำเอกสารตัวนี้ เหมือนเหมือนที่เราจ้างอ่าวีซ่า เค วัน มาเราก็จ้างทำ ทีนี้พอเรามาปรับสถานะ ของกรีนการ์ดเราก็จะจ้างคนเดิมนะคะ เพื่อเขามีเอกสารของเราแล้วค่ะที่เมืองไทยเนาะมันก็คุยกันง่ายขึ้นเราก็เลยจ้างเขาทำไมถึงจ้างทำไมเราไม่ทำเองเพราะว่า เอกสารมันเยอะมากเราก็คิดว่าเราจะทำเองแต่ว่าอะไรที่มันจะต้องอ่าน มันจะต้องให้ให้คนฝรั่งอ่านให้ฟังมันก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเขาไม่มีเวลาขนาดนั้น เอกสาร แบบฟอร์มหนึ่งก็มีหลายมีหลายแผ่นที่ต้องติ๊กต้องเขียน แล้วมันก็ไม่ใช่แบบฟอร์มเดียวมันจะมีไอหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดปัญหา จ้างทำ นะคะ เอาเป็นว่าเราเริ่มลงมือทำแล้วค่ะ เรา ก็เราจ้างค่าจ้างทำ อ่า อ่ากรีนการ์ดนี่นะคะ ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ดอลนะคะ ก็ห้าร้อยดอลนั่นแหละ แล้วทีนี้ค่าธรรมเนียมต่างหากที่เราจะต้องจ่ายเองคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเนาะ ถ้าถ้าผิดก็ขออภัย ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มันจะมีค่าอะไรอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ โอเคค่ะ เรามาอัปเดตให้ฟังเนาะ แล้วทีนี้เอกสารที่ เราขออนุญาต ออกนอกพื้นที่เราก็ส่งไปด้วยออกนอกประเทศนะคะ ไอ หนึ่งสามหนึ่ง ขออนุญาตออกนอกประเทศชั่วคราว เพื่อเราสามารถกลับเมืองไทยได้โดยมีเหตุจำเป็นนะเนาะ แล้วทีนี้ ใบขออนุญาต ไอ เจ็ดหกห้า ขออนุญาตทำงานชั่วคราว เราก็ขอไปด้วยกันค่ะ เพราะสองตัวนี้มันจะต้อง ส่งไปแล้วถ้าอนุมัติแล้วมันจะต้องมาก่อนที่วีซ่ากรีนการ์ดเราจะผ่านนะคะ เพราะเขาจะต้องส่งตัวนี้มาเพื่อให้เราไม่ต้องรอเฉยๆ เราสามารถทำอะไรได้ในในระหว่างที่เรารอ นะคะ มีหลายอย่างค่ะที่ต้องทำเอกสารไม่ใช่น้อย ทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอน เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ มัน มันถ้ามันไม่ถูกต้องมันอยู่ยากค่ะ แล้วครั้งครั้งต่อไปเราก็ ขับขี่รถยนต์หรือว่าไปสอบใบขับขี่ มันก็ต้องเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งให้เราเก่งภาษาก่อนเนาะ นั่นแหละค่ะ มาอัปเดตนะคะที่ว่าเราได้แล้ว ไอ ดี card ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม อย่าลืมกด แชร์ กดไลค์ หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอะไรให้ฟังอีก เป็นกำลังใจให้สาวๆที่มา ด้วยวีซ่า เค วัน เหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไรถาม ไม่มีอะไรรู้ถามถามมาได้ ถ้าชัวร์ก็จะตอบไปเนาะ แล้วทีนี้ใครที่กำลังขอปรับสถานะอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ เราก็อยู่ในฐานะ ในฐานะที่กำลังขอปรับสถานะวีซ่าเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า